สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
งวดนี้ใครตามก็ตามงวดที่แล้วบงงวดวันก่อนก็งวดก่อนนู้นก็บงนะคะก็คือหลุดไปสองงวดแล้วใครจะตามงวดนี้ก็คือตามใครไม่ตามก็คือไม่ตามเอาที่สบายใจนะคะแต่สำหรับแอดแล้วใส่เต็มที่ขี้เต็มกางเกงค่ะงวดนี้ <laughs> นะคะแชร์ให้ถึงจักรวาลนะคะโอเค ซึ้งใจนะคะเรามีความซึ้งใจหน้าเจ๊ใสมากเหมือนตูดเด็กเลยนะคะยายศรีสวัสดิ์แป๊บหนึ่งนะยายศรีสวัสดิ์เงินติดล้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันจะเอาอะไรปาเธอดีเดี๋ยวฉันจะปาด้วยนี้เลย เดี๋ยวฉันจะปาด้วย ไม่ได้เลยนะคะอุตส่าห์ทุเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะปาด้วยนี้เดี๋ยวฉันจะปาด้วยนี้ก่อน เดี๋ยวฉันจะปาด้วยสบู่นะ เธออยากให้ฉันปาไหมยายศรีสวัสดิ์เงินติดล้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันจะปาด้วยอันนี้นะ เดี๋ยวฉันจะปาด้วยสบู่นะ ยายศรีสวัสดิ์ เธออยากให้ฉันปาไหมหรือเธออยากซื้อ ฮะ เนี่ยหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> นะคะ <laughs> สูงหนึ่ง เฮ้ยเธออยากให้ฉันปาด้วยสบู่ไหมสบู่วิตามินซีเนี่ย ปาไปเนี่ย เธอหัวแตกเลยนะ เพราะมันอัดแน่นด้วยวิตามินซีนะ บวกกับกลูต้าด้วยเนี่ย อันเนี้ย เธออยากให้ฉันปาไหมล่ะ ยายศรีสวัสดิ์เดี๋ยวอ่ะถ้าเธอไม่อยากให้ฉันปาน่ะ วันนี้มีโปรโมชั่น1แถม1สำหรับสบู่วิตามินซีนะพึ่งเนาะนะคะใครอยากได้นะคะกดเมนนะคะ เมนเลขหนึ่งมากดเลขหนึ่งมาฉันจะปาใส่ศรีสวัสดิ์นะคะ ถ้าปาปุ๊บเนี่ยเธอหัวแตกเธอเข้าโรงพยาบาลเลยได้ยายศรีสวัสดิ์นะเพราะมันอัดแน่นด้วยวิตามินซีทั้งหมดเลยนะคะ2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วก็ผิวขาวแล้วนะคะ จะไปเล่นสงกรานต์เดี๋ยวผู้ชายจับนมเธอนะเนี่ยจะให้ดูก่อน1แถม1เร็วๆเม้นมา <laughs> นี่คือการขายของฉันนะคะนี่คือการตลาดนะคะของฉันเลยขายของ <laughs> เร็วๆนะคะ1แถม1เม้นเลขกดเลขหนึ่งมาใครอยากได้กดเลขหนึ่งมาจ่าย100 เดียวพอจบเลยเอาไปเลย2 ก้อนนะคะ นะคะสบู่เนี่ยอัดแน่นด้วยวิตามินซีคุณภาพเนี่ยหลักล้านเนี่ยนะคะจ่ายแค่หลักร้อยกะโหลกกะลา <laughs> นะคะ นะคะ เร็วๆเลยกดเลขหนึ่งมาเลยเอาไปใช้กันแคมดำแคมม่วงก็ไปใช้ให้หมดเลยนะคะแคมไม่ขาวแคมไม่หายม่วงเนี่ยเอามาคืนแล้วกันคืนเงินให้100 เท่ามันอัดแน่นวิตามินซีขนาดนี้ผิวแข็งแรงง่ามขาแข็งแรง เธอนะเวลาไปใช้หน้าวีให้กับผู้ชายนะเข้าใจคำว่าใช้หน้าวีไหม <laughs> ฮะ แป๊บหนึ่งนะคะ เธอเข้าใจคำว่าใช้หน้าวีไหม ถ้าใส่หน้าวีแล้วมันม่วงมันแคมมันดำนะเธอไม่อายผู้ชายเหรอเธอก็ต้องอายผู้ชายอยู่แล้วเธอต้องเอานี้ไปก่อนใช้หน้าวีนะ ใช้หน้าวีคือแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไป อู้ นะคะกะโหลกกะลา <laughs> ขายขำค่ะ นะคะ อ่ะก็ไปแล้วกันกดเลขหนึ่งนะแคมไม่ขาวแคมไม่หายม่วงนะนะคะ ก็เอาเงินมาคืนเอาสบู่มาคืนใช่ได้ไหม มักลายเสียงของเราจะนะคะใช่นะวีนะ เนี่ย เธอเกิดวันเสาร์เหรอ สีประจำวันน่ะม่วงนะ <laughs> เธอเกิดวันเสาร์นะ เธอไม่ต้องไปแบบอยากเกิดวันเสาร์มากค่ะทุกจุดของเธอนะม่วงหมดเลย นะคะเอาสีม่วงนะออกจาก ตัวเองบ้างอะไรบ้าง นะคะ หัวเขียว ว่าแม่เป็นกระป๋อม <laughs> นะคะโอเค อ้ายใจแจ็คกี้นะคะอย่าแจ็คกี้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันจะทะลุทะลวงนะ แป๊บหนึ่งอ่ะโอเครัฐบาลมาแล้วกันเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอานะได้2ก้อนน่ะเธอ แบ่งๆกันใช้ไปแล้วกันรัฐบาลงวดนี้มันมาแล้ว แอดเบาแอดเบาค่ะแคมนะคะ แอดเปลี่ยนสีหลังขาใหม่สวยแท้ เธอจะเอาไม่เอากันนะคะเธอจะมาสอดส่องดูแต่สีผมฉันมันไม่ได้หรอกนะนะคะขายอะไรครับวันนี้นะคุณการน่ารักมากเลยอ่ะนะคะ <laughs> รัฐบาลงวดนี้ ตามก็ตามไม่ตามไม่ว่ากัน เพราะงวดที่แล้วคือหลุดงวดก่อนคือหลุด คือหลุดมา2งวดติดแล้ว งวดนี้อย่าตามงวดนี้อย่าเอางวดนี้อย่าซื้อเด็ดขาด นี่คือวิธีการนะ นี่คือวิธีการของฉัน งวดนี้อย่าซื้อเด็ดขาด งวดนี้อย่าซื้อนะ พวกเธออย่าซื้อนะ ฉันแค่มาเล่าให้พวกเธอฟังนะ <laughs> รัฐบาลงวดนี้ นะคะหน้าใสมากอ๋อใช้ฟิลเตอร์ค่ะ นะคะ งวดนี้อย่าซื้อนะคะฉันแค่มาเล่าให้ฟังว่าฉันจะซื้อตัวนี้ นะคะ แอดซื้อตัวนี้ค่ะ สวัสดีคุณแม่สุมารีด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะคะแว่นหายคุณตุ๊กตานะคะกำลังให้ลูกน้องไปรับไอติมนะคะจะไปวัดถ้ำกระบอก แป๊บหนึ่งยายพลชนกอ้าวนะคะแป๊บหนึ่งพลชนกอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวเก็บของก่อนแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวจะองค์ปู่ไปด้วยได้ไหม ค่ะโอเคเดี๋ยวเนี่ยคุณบูน นี่ไม่ธรรมดานะเธอ คุณบูนเนี่ย แค่เตะฝุ่นอย่างเดียวเนี่ยเจอเงินประมาณได้เงินประมาณแบบพันกว่าล้านนะ คุณปานีอีกคนนึงเนี่ย นะคะแค่นั่งตดอ่ะแค่นั่งตดสุยได้เงินล้านแล้วนะ เอาเร็วๆเลยเก็บปลายทางของคุณมาลีกดเลข8ไว้เลยนะคะ โอเคตามนั้นแหละนะคะ คุณปานีอ่ะเนี่ย ได้เงินล้านแล้วนะ อ่ะรัฐบาลแคปเอา อย่าซื้อนะแคปไปดูอย่างเดียว แคปไปดูนะคุณหน่อยอ่ะ <laughs> คุณหน่อยอีกคุณหน่อยเขารวยมากฉันบอกไว้แค่นี้เลยแป๊บหนึ่งนะคุยยาวเลยเนี่ยคุยยาวเลยนะ นะคะคุณพัดอีกคนนึงกดเลข8ไว้เนี่ยไม่ธรรมดานะคุณพิสารศรีอีกเลิศนะคะบอกเลยคุณสุภัตตาเนี่ยไม่ธรรมดา เนี่ยคุยยาวเลยนะเนี่ย นะคะกดเลข8ไว้เนี่ย นะคะไม่ธรรมดานะเนี่ยนะ <laughs> นะคะ สวย รวย คุณปานี้เอากดเลข8ไปอีกนะคะอยากให้อวยอีกแล้ว นะคะ โอเคนะคะคุณนุ่นนะคะเลิศมากอ่ะเตรียมแคปหน้าจอ คุณทิพย์ไม่ธรรมดาคุณทิพย์เนี่ยนะคะ แค่เดินเตะฝุ่นก็ได้เงินประมาณพันกว่าล้านแล้วนะ ฉันบอกไปแค่นี้นะ ทำไมฉันอวยเหมือนกันวะฉันงงมากเลย นะคะ ยิ่งห้ามยิ่งอยู่นะ <laughs> นะคะ ยกเว้นหาหน่อยก็ <laughs> บักภาษาบักสมพรนะคะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะคะ เตรียมแคปหน้าจออย่าซื้อเอาไปปิ้นแล้วแกงใส่ผักหวานอย่างเดียว เอาไปแกงใส่ผักหวานนะคะ คุณนิสภาอีกนะคะคุณวารีรภาอีกวารีรภาวารีดำเนินนะ นะคะกดเลข8ไว้กดเลข8คือบูชา299นะคะ อวยยศขนาดนี้แล้วนะคะต้องเตรียมชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้แล้วนะคะ เดี๋ยวตัวเน้นแอดให้แป๊บหนึ่ง นะคะคุณสาวรสเนี่ยนะคะคุณสาวรสเนี่ยคือกินปุ๊บเนี่ยการขับถ่ายดีนะ คล้ายๆกับน้ำสาวรส มันมีวิตามินซีวิตามินเอด้วย นะคะ อ่ะตัวเน้นฉันจะฟาดให้เลยฉันมาแป๊บเดียว เพราะฉันนัดทานข้าวกับผู้ชายอยู่ พวกเธอก็พิมพ์กันหมดแล้วนี่ว่าตัวไหนตัวเน้นบ้างเน้นอะไรบ้างน่ะ พวกเธอก็พิมพ์กันไว้หมดแล้วนี่ เฮ้อจะให้ฉันบอกอีกไหม เนี่ย ใบเฟิร์นเอ่ยอะไรเอ่ยมัก58เนี่ยคือพวกเธอก็พิมพ์กันหมดแล้วพวกเธอรู้ดีกว่าฉันไปหมดแล้วหาหมอนวดกันด้วยนะคะ <laughs> นะคะ ถ้าวันเนี้ย นะคะให้กดเข้า VIP เอ่ยให้ C อง CF อะไรเนี่ยนิ้วล็อกหมดเลยนิ้วล็อกอันนี้นี่เดี๋ยวฉันจะให้แบบอันนี้ไปด้วย นะคะ ให้แชร์ให้ชื่อเนี่ยนะคะให้แชร์เนี่ยไม่ต้องนิ้วลงนิ้วล็อกเลยกดแชร์เลย2กลุ่ม3กลุ่มนะหัดกดแชร์กันนะคะไม่ใช่แบบอยู่อย่างนี้นะคะเธอดูเรื่องอะไรนะเกาะเพชรเจ็ดสีเยอะไปไง เขาจะเกาะเพชรเจ็ดสีไหม
ทำไม <laughs> ทำไม
ฮะ นะคะ
แล้วไงต่อ
ฮะ
แล้วยังไงต่อ
อย่างเงี้ย เธอเคยดูไหมเกาะเพชรเจ็ดสี
เกิดไม่ทัน
เธอเคยดูเกาะเพชรเจ็ดสีกันไหมฮะยาย สุรพงษ์ นะคะให้กดเข้าไปเนี่ย คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกเกาะเพชรเจ็ดสีเหรอ ฮะ เธอคิดว่าเธอดูเกาะเพชรเจ็ดสีเยอะไปเหรอ ถอดเกาะเพชรเจ็ดสีออกเหรอแล้วเธอเป็นง่อยอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าให้กดเข้าไปกลุ่ม VIP นะคะมือไม่ต้องง่อยค่ะ คลิกเข้าไปก่อนเลยค่ะ ให้เอาเกาะเพชรเจ็ดสีมาใส่ค่ะ แล้วมันจะเป็นผู้ชายพระเอกตามวันเกิด <laughs> กูกดกูเกิดทันมาสิ มันจะเป็น <laughs> พระเอก คุยเรื่องนี้คุยยาวเลยนะเพราะมันเป็นแบบละครเสาร์อาทิตย์ไงจากวงไง ถอดออกปุ๊บเป็นง่อยเลยบอกให้กดไปบอกให้ CF อะไรปุ๊บเนี่ยโอ้เป็นง่อย เป็นง่อยเลย นะคะ พอให้พิมพ์เอาเลขฟรีเนี่ยเอากรอบเพชรเจ็ดสีมาใส่เลยเป็นพระเอกรูปงามเลยมืออะไรเอ่ยต่างๆเอ่ยก็คือได้หมดเลย นะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวแอดจะอันนี้ไปให้นะคะนี่ แจกคู่มือเล่นหวยรับรองไม่เหลือ <laughs> นะคะ คนบ้าคนบออะไรนะเอาหนังสือสวดมนต์มาขายบ้าบอหรือเปล่านะคะ อยากให้ค่ะนะคะโอเคได้เลยนะคะ ไปแสดงเองดีกว่าแอดนะฮะทำได้เหมือนมากคืออะไรอ่ะ
สร้อยเมื่อกี้ไง
ฮะ
เกาะเพชรเจ็ดสีเธอ
อ๋อ <laughs> นี่แคปเอาอันเนี้ยรัฐบาลเนี่ยมาบอกแค่รอบเดียวนะไม่ได้มาบอกพร่ำเพรื่อนะบอกพร่ำเพรื่อปุ๊บเดี๋ยวมันตุ๊บ เข้าใจคำว่าตุ๊บไหม ประกวดนางงามเนี่ยนางงามเดินสายเนี่ย เดินสายตุ๊บนะเข้าใจไหม ไม่บอกพร่ำเพรื่อนะ ไลฟ์สดเนี้ยบอกแค่ไลฟ์สดนี้ไลฟ์สดเดียวรัฐบาลเนี่ยบอกพร่ำเพรื่อบอกไปบอกมาเดี๋ยวมันตุ๊บ เดี๋ยวมันจะเอาปี๊บคลุมหัวแล้วทุกวันนี้มันไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว เลขมันหลุดมา2 งวดแล้วไงวันนี้งวดเดียวอย่าซื้อนะ เธอฉันจะบอกอะไรให้นะ งวดเนี้ยอย่าซื้อ ถ้าเธอซื้อ เธอบอกได้เลยว่าฉันบอกได้เลยนะ ถ้าเธอซื้อ สงกรานต์เนี้ย เธอจะไม่ได้หลับได้นอน ญาติพี่น้องเธอจะมารวมตัวกันอยู่ที่บ้านเธอเยอะมาก ถ้าใครไม่อยากลำบากใจ เกี่ยวกับ เปิดบ้านเปิดช่องให้กับญาติพี่น้องมากินเหล้ากินเบียร์เฉลิมฉลองก็อยู่ที่บ้านอย่าซื้อ ถ้าเป็นคนที่รำคาญคนอย่าซื้อ พอถ้าเธอถูกหวยปุ๊บญาติเธอจะผุดขึ้นมาเป็น100 คนเลย ฉันบอกไปแค่นี้นะ ก็ค่อยไปซื้อนู่นหลังสงกรานต์ไม่มีเทศกาลนู่น นึกออกไหม ซื้อนะถูกเนี่ยถูกหวยนะวันที่1เนี้ย อีก10 วันอีก5 วัน10 วันจะกลับบ้านสงกรานต์ ญาติพี่น้องเธอก็ต้องมารวมหัวกันอยู่ตรงบ้านเธอนะสิ ปลาพงปลาเผาหมูหมากาไก่เนี่ยเธอก็ต้องมาฉลองสิแล้วเธอจะเอาเวลาไหนพักผ่อน นะฉันพูดไปแค่นี้ อย่าไปซื้อนะถ้าเป็นคนขี้รำคาญคนน่ะอยากอยู่เงียบๆนะ อยากอยู่ม่อๆแม่ๆนะ พอไปถึงบ้านปุ๊บกระบะมาแล้วมาแล้วโอ้จากหมู่บ้านนู้นดงขี้หมาเอ่ยก็มาเอ่ยอุ้ยญาติพ่ออุ้ยอันนี้เป็นญาติฝั่งแม่อุ้ยเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะคะมากันหมดเลยนะ เนี่ย <laughs> นะคะอย่าซื้อนะขอร้อง ฉันให้เฉพาะ คนที่ เขาแบบ friendly เท่านั้นแหละ ต้อนรับขับสู้แขกไปใครมา บ้านช่องสะอาดสะอ้านเตรียมพร้อมนะคะเป็นคนใจปั้มสปอร์ตญาติพี่น้องมาเลี้ยงหมด แต่ถ้าคนขี้รำคาญคนน่ะกลับบ้านเทศกาลน่ะอยากอยู่เงียบๆมอๆแมะๆน่ะไม่ต้องซื้อเพราะญาติเธอจะเยอะล้นบ้าน แค่นี้นะ นะคะ ตกลงแอร์จะให้ซื้อหรือเปล่ายายรินนะคะ โอ้ยประกาศห้ามซื้อเนาะ <laughs> นะคะเนี่ยยายแอปเปิลเนี่ยมาแม่ไปนะคะ สงกรานต์ก็นอนกกอยู่กับผัวไปอย่างเงี้ยนะคะญาติพี่น้องมาก็ไม่ลงไปหาเขาเลยเนี่ยเธอไม่ต้องซื้อเพราะว่าถ้าเธอถูกเลขวันที่1เนี่ยญาติพี่น้องเธอเยอะ มอแม่ไป คนถูกเลขไม่มีหรอกค่ะอยู่เงียบๆถูกเลข เงียบๆอย่าบอกใครนะ ไม่มี ประกาศหมดเลยลงหน้า Facebook หมดแหละนะคะขนาดอีพวกที่หลุดแต้มหนึ่งสองแต้มเนี่ยยังประกาศเลยจะประกาศทำไมไม่ถูกก็คือไม่ถูก นะคะจะประกาศทำไมคะ ซื้อ18ออก19ว่าเสียดายมากเลยไม่งั้นคือถ้ามันมา18นี่รวยเลยนะ สรุปคือมึงไม่ถูก <laughs> สรุปคือมึงไม่ถูกนะคะ เสียดายมากเลยซื้อ18ไปพันคูณพัน ถ้ามาทำไมออก19วะถ้ามา18นี่รวยเลยนะเนี่ยไม่ต้องทำงานเลยเนี่ยมึงไม่ถูกมึงโดนเกณฑ์ หาเงินไปจ่ายค่างวดเขา <laughs> นะคะอุ้ยหลุดแต้มเดียวนะคะบางคนนู่น ซื้อ10อย่างเงี้ยออก19อย่างเงี้ย คือทิ้งห่างกันหลายแต้มมากเธอก็จะแบบพึ่ง ทิ้งห่างกันหลายแต้มมาก ถ้ามา10เนี่ยเกือบไปละเกือบถูก มึงทิ้งห่างหลายแต้มมากมึงยังมาอวดเขาในเฟซบุ๊กอีกมึงบ้าหรือเปล่านะคะ ซื้อ10เสียดายมาก อีกนิดเดียวก็จะถูกแล้วนะ <laughs> ก็มันออก19มันทิ้งห่างกันประมาณ 7-8 แต้มมึงจะไปอวดเขาทำไมไม่ถูกก็คือไม่ถูกอยู่เงียบๆไป เขาจะสมน้ำหน้าเอานะคะซื้อ10ด้วยเสียดาย <laughs> อ่ะโอเครู้เรื่องแหละนะคะตามนั้นนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะเดี๋ยวช่วงบ่าย 3เดี๋ยวเรามาเจอกันฮานอย วันนี้ฮานอยก็ไม่ต้องซื้อนะ แค่นี้แหละนะคะ โอเครู้เรื่องนะคะใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะคะแล้วส่วนใครที่พิมพ์ไปแล้วก็เดี๋ยวรอแอดมินตอบกลับนะคะ สวัสดีค่ะ